สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาใช้ผลิตภัณฑ์ Aura Plus นะครับผม มันก็จะช่วยให้เกล็ดปลามังกรนะครับ เงานะครับ สีสวยขึ้นนะครับ หรือว่าปลาในตู้นะครับ มันก็จะ ทำให้สวย ขึ้นนะครับผม มันจะเป็นแร่ธาตุรวมนะครับผม ก็ เวลาเราจะใช้นะครับ ก็เขย่าเขย่านะครับ แล้วก็เทใส่ตู้ได้เลยครับ จะลองเทให้ดูนะครับ แต่น้ำมันจะขุ่นหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะใส่แล้วนะครับ นี่ครับ น้ำมันก็ จะขุ่น อย่างนี้นะครับผม โอเคครับ ถ้าน้ำมันขุ่นแบบนี้เราไม่ต้องตกใจนะครับ เดี๋ยวสักประมาณ 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง มันก็ จะทำให้น้ำใสขึ้นด้วยนะครับผม แล้วก็ให้เกล็ดปลา เงานะครับ หรือบางคนจะใส่ไว้ในกองล่างก็ได้นะครับ ถ้าไม่อยากให้น้ำมันขุ่น แต่ผม ใส่อันนี้เลยครับ อันนี้นะผม Active Plus นะครับผม ก็แนะนำให้ใช้คู่กันกับตัวเมื่อกี้นะครับผม ก็มันจะทำให้ปลาอยากอาหารนะครับผม แล้วมันจะเป็นวิตามินรวม เวลาปลากินอาหารนะครับผม อย่าง ปลามังกรกินอาหาร หรือปลานกแก้วกินอาหารนะครับ มันก็จะ ทำให้ปลาแข็งแรง ทั้งภายนอกและภายในนะครับผม ก็จะทำให้ปลา อยากอาหาร หรือว่า เหมาะสำหรับ ลงปลาใหม่ในตู้อะไรเงี้ยครับผม มันก็จะทำให้ปลาไม่เครียดไม่ตื่นตู้นะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ